เรื่อง มารสูตร จอมมารที่แท้จริงก็คือตัวเรา ครั้งนั้นแหละ ท่านพระราธาเถระ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่ามาร มารดังนี้ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่หนอ จึงเรียกว่ามาร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนราธะ เมื่อรูปมีอยู่ มารคือความตาย จึงมี ผู้ทำให้ตาย จึงมี ผู้ตาย จึงมี เพราะฉะนั้น ราธะ เธอจงพิจารณาเห็นรูปว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นดุจหัวฝี เป็นดุจลูกศร เป็นความทุกข์ เป็นตัวทุกข์ บุคคลเหล่าใด พิจารณาเห็นรูปนั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่า ย่อมเห็นชอบ เมื่อเวทนามีอยู่ มาร คือความตายจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี เพราะฉะนั้น ราธะ เธอ จงพิจารณาเห็นเวทนาว่า เป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นดุจหัวฝี เป็นดุจลูกศร เป็นความทุกข์ เป็นตัวทุกข์ บุคคลเหล่าใด พิจารณาเห็นเวทนานั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ เมื่อสัญญามีอยู่ มารคือความตายจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี เพราะฉะนั้น ราธะ เธอจงพิจารณาเห็นสัญญานั้นว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตายเป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นดุจหัวฝีเป็นดุจลูกศร เป็นความทุกข์ เป็นตัวทุกข์ บุคคลเหล่าใด พิจารณาเห็นสัญญานั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่า ย่อมเห็นชอบ เมื่อสังขารมีอยู่ มารคือความตายจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี เพราะฉะนั้นราธะ เธอจงพิจารณาเห็นสังขารว่า เป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตายเป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นดุจหัวฝี เป็นดุจลูกศร เป็นความทุกข์ เป็นตัวทุกข์ บุคคลเหล่าใด พิจารณาเห็นสังขารนั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่า ย่อมเห็นชอบ เมื่อวิญญาณมีอยู่ มารคือความตาย จึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี เพราะฉะนั้น ราธะ เธอจงพิจารณาเห็นวิญญาณว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นดุจหัวฝี เป็นดุจลูกศร เป็นความทุกข์ เป็นตัวทุกข์ บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นวิญญาณนั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความเห็นชอบนั้นมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ดูก่อนราธะ ความเห็นชอบมีประโยชน์ทำให้เบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ดูก่อนราธะ ความเบื่อหน่ายมีประโยชน์ทำให้คลายความกำหนัด ก็ ความคลายกำหนัด มีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ดูก่อนราธะ ความคลายกำหนัดมีประโยชน์ทำให้หลุดพ้น ความหลุดพ้นมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ดูก่อนราธะ ความหลุดพ้นมีประโยชน์ทำให้นิพพาน ก็นิพพานมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ดูก่อนราธะ เธอถามปัญหานี้เลยไปเสียแล้ว เธอไม่อาจกำหนดขอบเขตของปัญหาได้ ดูก่อนราธะ เพราะ กุลบุตรย่อมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ที่หยั่งลงสู่นิพพาน มีนิพพานเป็นจุดมุ่งหมาย มีนิพพานเป็นที่สุด